ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้ iPad iPhone ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์กันนะคะ ซึ่งวิธีการนี้ก็เป็นการใช้ Safari ที่มีปากกาเขียน แล้วเราก็อธิบายไปประกอบด้วยนะคะ ซึ่งจะเป็นลักษณะของการบันทึกหน้าจอไป จากนั้นก็จะเป็นโพสต์คลิปลงนะคะ สำหรับใครที่อยากทำคลิปการสอนต่างๆให้นักเรียนนะคะ อย่างแรกที่เราต้องเตรียมเลยก็คือเตรียมไฟล์สื่อการสอนของเรา ซึ่งถ้าเป็น PDF จะดีมาก เพราะมันจะใช้ได้ง่ายใน Google Drive นะคะ เราต้องอัปโหลดลงใน Google Drive หรือจะเป็น ตรง PowerPoint ก็ได้นะคะ แต่ว่าก็อาจจะดูยากหน่อยนิดนึงค่ะ ทีนี้ขั้นตอนแรกในการที่เราจะบันทึกลงนะคะ เราก็ต้อง เห็นไหมคะ ข้างบนที่จะเป็นสีแดงๆ คือตอนนี้ กำลังบันทึกอยู่นะคะ ตอนนี้กำลังบันทึกอยู่ ซึ่งเดี๋ยวจะมาสอนการบันทึกตั้งแต่ครั้งแรกที่จะตั้งค่านะคะ ก่อนอื่นเรามาดูปุ่มควบคุมข้างล่างก่อนให้เราปัดจากข้างล่างขึ้นบนปุ๊บนี่ เราจะเห็นปุ่มสีแดงๆที่กระพริบกระพริบอยู่ตอนนี้ปุ่มตัวนี้ก็คือปุ่มที่ควบคุมในการบันทึกทั้งเสียงแล้วค่ะ แล้วก็วิดีโอบนหน้าจอนะคะ ตัวนี้ซึ่งถ้าเกิดเป็นปกติแล้ว ปุ่มตัวนี้ก็จะไม่มาอยู่ตรงศูนย์ควบคุม ซึ่งเราสามารถตั้งค่าได้ง่ายๆ โดยการที่มาดูตรงนี้ เราเข้าตรงตั้งค่าค่ะ พอเข้าตั้งค่าปุ๊บอันนี้คือเข้าไว้แล้วเนาะ ตั้งค่า พอเข้าตั้งค่ามันจะเป็นอย่างนี้เนาะ พอเข้าตั้งค่าจะเป็นประมาณนี้ จากนั้นเราเลื่อนขึ้นไป เลื่อนขึ้นไปตรงคำว่าศูนย์ควบคุม เราแตะไปเลย เข้าถึงภายในแอปเปิดอยู่เนาะ ตอนนี้เรากำหนดตัวควบคุมเองนะคะ ตัวนี้เรากดเข้าไปปุ๊บ นี่จะเป็นตัวเมื่อกี้ที่เราเห็น ที่ผู้พูดทำไว้แล้วนะคะ ซึ่งเราอ่านไฟฉายนาฬิกาเครื่องคิดเลขอะไรต่างๆมาบาจนตัวสุดท้ายคือการบันทึกหน้าจอ ซึ่ง ผู้พูดได้ตั้งค่าไว้แล้วนะคะปกติแล้วการบันทึกหน้าจอจะมาอยู่ตรงตัวควบคุมเพิ่มเติมนะคะ แต่ในที่นี้ ถ้าของใครไม่มีก็สามารถกดเครื่องหมายบวกนะคะ บวกค่ะ กดเครื่องหมายบวกเข้าไปเดี๋ยวจะกดเครื่องหมายบวกนาฬิกาปลุกให้ดูนะคะนาฬิกาจับเวลาดีกว่า กดบวกปุ๊บเข้าไปนะนาฬิกาจับเวลาจะขึ้นไปอยู่ข้างบน ซึ่งตัวนี้จะไปโชว์ตรงข้างล่างที่เราปัดขึ้น เราลองปัดเลื่อนจากข้างล่างขึ้นบนอีก มันจะเป็นศูนย์ควบคุม ฟุบนะมาแล้วค่ะ นาฬิกาจับเวลาตัวนี้เห็นไหมคะ เพิ่มมาใหม่ล่าสุด อันนี้ก็เป็นส่วนของการตั้งค่านะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการที่เราจะทำยังไงให้มันบันทึกเสียงพร้อมกับบันทึกหน้าจอไปได้นะคะ ก็เหมือนเดิมขั้นตอนเดิมนะคะ เมื่อเราได้ปุ่มตัวนี้มาแล้ว นี่ปัดขึ้นได้ปุ่มมาแล้วปุ๊บเราก็กด ค้างไว้ปุ๊บมันจะขึ้นมาแบบนี้ โดยปกตินะคะไมโครโฟนนี้จะไม่เปิดให้เรากดไมโครโฟนที่จะเป็นหน้าจอใสๆให้กลายเป็นสีแดงแบบที่เห็นตอนนี้นะคะ กดเลยปุ๊บ แล้วมันจะกลายเป็นสีแดงนะคะ จากนั้นเราก็สามารถกดลงมาปุ๊บแตะตรงไหนก็ได้แล้วมันจะลงมาตรงนี้ เราก็กดปุ่มเดิมปุ๊บมันก็จะเป็นขึ้นกระพริบกระพริบ3 2 1จะเริ่มในการบันทึกวิดีโอนะคะ ตอนนี้ก็บันทึกไปเรื่อยๆอยู่ เมื่อเราได้ตรงนี้ปุ๊บ เรามากดสไลด์ที่เราเตรียมไว้กัน ซึ่งผู้พูดได้เตรียมสไลด์ไว้ใน Safari เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องบอกกันว่าข้อจำกัดของการใช้ iPad iPhone ในการทำตรงนี้ ก็คือต้องทำใน Safari เท่านั้น ตรงอื่นที่อื่นไม่สามารถทำได้นะคะ ตอนนี้เรามากดเข้า Safari ดู กดเข้ามาปุ๊บอาจจะเป็นไฟล์ PDF การสอนกฎหมาย อันนี้ซึ่งเป็นชุดการสอนที่ผู้พูดได้จัดทำไว้ตั้งแต่ ตอนต้นเทอมแล้วนะคะ เด็กๆก็จะเรียนผ่านไปแล้วกฎหมายอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งจะมีหน้าปกจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวให้ดูหน้าปกก่อน หน้าปก แล้วหน้าปก หน้าปกหายนี่หน้าปกนะคะ ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็น ชุดการสอนที่เตรียมไว้เองนะคะ ไว้เผื่อฉุกเฉินอะไรต่างๆนานา แล้วก็เป็นสรุปความรู้สำหรับม.6 นะคะ ที่ได้เตรียมไว้ ทีนี้เราจะมาสอนวิธีการสอนแล้วก็เปิดไฟล์ที่เราต้องการ จากนั้นเราก็เปิดหน้าที่เราต้องการเนาะ ทีนี้เมื่อเราจะอธิบายพร้อมกับการใช้ปากกา ก็ให้เรากดข้างบนตรงนี้ ที่เป็น doc 14 og doc อะไรประมาณนี้เนาะ แตะปุ๊บ มันจะขึ้นตัวนี้ ผิดล้อเล่น <laughs> ให้แตะข้างล่าง ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ เพลินไปหน่อย ขอโทษค่ะ ให้แตะข้างล่างตรงที่เป็นลูกศรขึ้นนะคะ ตรงที่เป็นลูกศรขึ้นแตะปุ๊บ อ้าว แตะเลยน่ะเป็นลูกศรขึ้นนะคะ เมื่อกี้ แตะข้างล่างปุ๊บ มันจะมีคำว่า ทำเครื่องหมายเห็นไหมคะทำเครื่องหมายแล้วก็เป็นรูปดินสอให้เรากดตรงนี้ปุ๊บ พอหลังจากเรากดเสร็จปุ๊บ จะมีบนมุมขวานะคะ จะมีรูปดินสอขึ้นมาให้เรา ถ้าเกิดเรายังไม่อยากใช้เราก็กดไปให้เป็นสี ขาว แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ถึงตรงที่เราอยากอ่านโน้ตนะตรงนี้ ตรงนี้
แล้วก็ซูมเข้าลองดู ซูมเข้า แล้วก็กดปากกา จากนั้นก็เลือกปากกา เลือกสีได้ด้วยนะ นี่สีเราจะเอาสีอะไร เอาสีเป็นสีเขียวแล้วกันเนาะ เอาสีเขียว สีเขียว เขียวเข้มไป เขียวอ่อนอีกนิดนึง จากนั้นเราก็ใช้ได้เลยค่ะ วงกลม ถ้าไม่ชอบก็กดลบ กดลบ หรือว่าเราจะเป็นการ ใช้สีระบาย ระบายข้อความนะคะ ระบายข้อความตรงนี้นะ เน้นคำ เน้นตรงนี้นะ แล้วเราก็บรรยายไปด้วย มันจะเป็นลักษณะของการที่เรา พูดพร้อมกับการบรรยายในสไลด์ที่เราเตรียมไว้นะคะ ทีนี้เราก็สามารถลบออกได้เพื่อป้องกันไม่ให้สไลด์ของเรา เปื้อน หรือต้องการที่จะทำให้สไลด์ของเราเป็นรูปแบบเดิมเนาะ ลองใช้ปากกาอีกดูปุ๊บปากกาเลือกสีเอาครั้งนี้เป็นสีแดงแล้วกัน จากนั้นเราก็ลองมาวงกลมดู คู่สมรส 50% ปุ๊บ เอาลงมาสายโลหิตก็ว่ากันไปอะไรต่างๆเนาะ กฎหมายอาญามีอะไรบ้าง กดลบยังลบลบออก ถ้าเราจะไม่ใช้นะคะ ถ้าเราจะไม่ใช้เราก็แค่กดตัวเดิมก็คือมุมบนขวา กดปุ๊บลงไป หายไปแล้วเห็นไหมคะ แต่ว่าข้อความของเรายังอยู่นะคะ เมื่อเราจะเรียกใช้เราก็กดที่เดิมปุ๊บกลับมา โอเคเนาะ แค่นี้เป็นอันเสร็จ ทีนี้ถ้าเกิดเราจะบันทึกนะคะ หากเราต้องการที่จะบันทึก เมื่อเราทำวิดีโอเสร็จเรียบร้อยละ เราเห็นแดงๆข้างบนไหมคะ ให้เราแตะที่สีแดงๆข้างบนปุ๊บ